เอาละครับกลับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในจัดอันดับ Roblox อีกแล้วครับ map Roblox ศิลปะการต่อสู้ ไม่มีเวทมนต์เหมาะสำหรับ sigma อย่างเราเลยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
เอแฮมวัยรุ่น หาร้านเติม Robux อยู่หรือเปล่าครับ
เอาละครับ ถ้าพูดถึงร้านเติม Robux ราคาถูกต้องที่นี่เลยครับ
มารูช็อปครับร้านนี้บริการดีจริงครับรวดเร็วทันใจแถม Robux ยังคุ้มมากๆครับ
วี ไอ พี
เซิร์ฟเวอร์ละที่ rate แปดเลย
Block Code ที เอส บริการจำหน่ายโค้ด Roblox ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นครับ มีทั้งแบบการันตีแล้วก็แบบสุ่ม พี่ครับแล้วทำไมผมต้องเลือก Block Code ที เอส ด้วยครับ เพราะราคาถูกปลอดภัยรวดเร็ว การันตียอดขายมากกว่า แปดหมื่น ชิ้น ใครที่ชื่นชอบเสี่ยงดวง และหาของตกแต่ง Roblox rare ๆต้องที่นี่เลยครับ ลิงก์ใต้คลิป อันดับที่ หนึ่ง ครับ boxing beta เป็นเกมที่เพิ่งเปิดให้เล่นเลยนะครับ ในช่วง beta ในตัวเกมนะครับจะวางแผนให้เรากลายเป็นนักมวย และเราก็มีหน้าที่ในการฝึกฝนร่างกาย ให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ขึ้นชกสำหรับใครที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักมวยเนี่ย และอยากเข้ามาเล่นเพลินๆต่อยกับเพื่อนเล่นๆนะครับ ก็เข้ามาเล่นที่เกมนี้ได้เลยครับ ผมชอบมากนะมีการหลบหลีกซ้ายขวาแล้วก็ต่อยแบบเป็นจังหวะนะครับใครตาดีก็หลบได้แล้วก็สวนกลับโคตรเท่แถมยังมีการจัดอันดับด้วยครับ ต้องลองมาเล่นดู อันดับที่ สอง mighty omega แบบแบบนี้นะครับจำลองให้เรานั้นกลายเป็นผู้ฝึกยุทธภพ จะเรียกแบบนั้นก็ไม่ผิดนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันก็คือการฝึกฝนคาราเต้มวยไทย เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเรียนสายไหน แล้วก็ฝึกฝนร่างกาย เพื่อแข็งแกร่งและมาสู้กับผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้อื่น เหนือหมดแล้วเนี่ย แต่เกมนี้ก็ค่อนข้างเหนือมนุษย์นิดนึงนะครับ ถ้าใครเคยดูเรื่องบากิ เวลาต่อยก็จะมีออร่าออกมาเท่ๆนะครับ สุดยอดพลังกาย มีศิลปะการต่อสู้มากมายให้คุณผู้ชมได้ฝึกฝนครับ เกมนี้คนไทยเล่นน้อยมากครับ หรือจะเป็นเพราะราคามัน หนึ่งร้อยสี่สิบ Robux กันแน่นะ อันดับที่ สาม ครับ Project baki ทู แบบนี้คล้ายกับ map อันดับที่ สอง เลยครับ แต่ว่าฟรีนั่นเองครับ ตัวเกมนะครับก็จะให้เรานั้นไปฝึกฝนร่างกายครับ คอนเซปต์เดียวกันเลย แต่พลังการต่อสู้ในเรื่องนี้จะอิงจากศิลปะการต่อสู้ในเรื่องบากิซะส่วนใหญ่ มีการต่อสู้ฟาร์มบอสด้วยนะครับ แบบนี้น่าสนใจมากครับ ลองมาฝึกฝนกับเพื่อนดูนะ อันดับที่ สี่ซามูไรก็ตรงตามชื่อเลยครับ เป็น map ที่เราจะต้องใช้วิชา ดาบ หอก มีดสั้น ในการต่อสู้กับผู้คนมากมายครับ เกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากๆครับ ผมแนะนำว่าต้องไปเล่นให้ได้เลยครับ เคยเล่นตอนช่วงพักอ่านหนังสือ สรุปกูไม่อ่านหนังสือเลย ติดจัดอะแถมเกมนี้ก็ยังมี skin ต่างๆนะครับ skin มีดดาบให้เราได้เล่นแล้วก็เก็บอีกด้วยครับ ลองไปเล่นกันดูเนอะและอันดับสุดท้ายครับ เกมนี้เอาจะแหวกแนวไปสักหน่อยครับ แต่ไม่มีเวทมนต์แน่นอนครับ เกมนั้นมีชื่อว่า Phantom Forces ผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้จักเกมนี้ครับ เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมยิงปืนที่ดังที่สุดนะตอนนี้ ในตัวเกมนะครับก็จะให้เราไปต่อสู้กับผู้คนนะครับด้วยการใช้ปืน เมื่อยิงเขาได้ก็จะได้เงินครับ มาอัพอุปกรณ์ปืนของเราครับ ใครที่สายปืนชอบปืนเนี่ยต้องเกมนี้เลยครับ ตกแต่งอุปกรณ์ตามใจได้เต็มที่ จะยิงกับเพื่อนยิงกับแฟนเนี่ยก็ได้เลยครับ ซัดกันให้มันครับเกมนี้ แต่ระวังลูกซองไว้หน่อยก็ดีนะ เอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบแบบไหนเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เหมือนเป็นการแนะนำ map ไปในตัวเนาะ เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะเล่น map ไหน แล้วถ้าอยากให้เจออันดับ map อะไรอีก ก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ดูนะครับ ผมจะเข้ามาอ่านทุกวันเลยครับ